หลังจากที่เราใช้แมกม่าลาวานะคะ ปีนี้เราเห็นเลยค่ะว่า ดอกดกติดทุกกิ่งติดทุกต้นค่ะ จากต้นที่เสื่อมโทรม จากใบหงิกหงิกงองอใบขาดณ ปัจจุบันนี้เราก็อยากจะบอกว่า ใบสวย ดอกเยอะ เต็มทุกต้นค่ะ ส่วนนี้ใช้คู่นี้ค่ะ หลังจากครั้งที่แล้วที่เราใช้แมกม่าลาวาเรื่องของการสะสมอาหารใบนะคะ
ใช่ใช่
แต่วันนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่ใบเราสมบูรณ์แล้ว ผลผลิตจากการที่เราฉีดแมกม่าลาวา จะพาไปดูดอกนะคะ วันนี้ดอกเยอะมากเต็มทุกกิ่ง เป็นช่อใหญ่ ๆ เลยค่ะ ไม่ได้เป็นแค่ต้นนี้นะคะ เป็นทุกต้นเป็นทั้งสวนเลยค่ะ เราใช้แมกม่าลาวา เราทดลองเองใช้เอง เห็นผลเอง ใบเราก็ใช้ตัวของแมกม่าลาวา ส่วนดอกเราก็ใช้ของแมกม่าลาวา
มันใช้กันได้
ใช้ได้ค่ะ เราสะสมอาหารให้ใบต้นเราสมบูรณ์ใบเราสมบูรณ์พอเรามาฉีดก็จะเห็นแบบนี้ค่ะทีนี้คือเยอะมากเยอะมากบอกไม่ถูกแต่เยอะจริง
อืม
ๆ ค่ะ เป็นแบบนี้ทุกต้นทั้งสวน ต้นเล็กๆก็เป็นนะคะ
ทำไมถึงมั่นใจไม่ทำสารครับ
คือเราทดลองแมกม่าลาวาแล้วเห็นผล และเราก็ใช้มาโดยตลอดโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีใด ๆ เลย ที่ไม่มีผลเสียกับเรา เราใช้แมกม่าลาวาแล้วผลผลิตของเรามันเราเห็นด้วยตาเราเอง มันดีขึ้น เราทดลองเองใช้เอง เห็นผลเอง
มั่นใจขนาดนั้นเลย
มั่นใจค่ะ เราใช้มานานแล้ว เมื่อก่อนไม่ค่อยเยอะขนาดนี้
เหรอ
มีต้นเล็ก ต้นเล็กยังออกเลยค่ะ
ต้นนี้กี่ปี
ประมาณ3 ปีออกแล้ว
ออกดอกติดลูกแล้ว
ออกดอกติดลูกค่ะ เพราะว่าใบพอใบสมบูรณ์เขาก็พร้อมที่จะออกลูกให้เราเนาะ
แล้วต้นนู้นกี่ปีทำไมดอกเยอะจังอ่ะ
ต้นนี้ก็ออกนะคะ
นี่ก็ออก
ใช่ นี่ก็3 ปี
มีต้นไหนไม่ออกบ้างเนี่ย
อ๋อเท่าที่สำรวจตอนนี้ออกทุกต้นค่ะอ๋อ
<laughs>
มีที่ไม่ออกก็คือต้นที่เพิ่งปลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ออกแน่นอน แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโกหก ติดทุกกิ่งค่ะ
เหรอ
ติดทุกกิ่งช่อใหญ่ ๆ เลย
โอ้ยไอ้นี้ไม่น่าเชื่อนะว่าไม่ได้ทำสาร
ไม่ได้ทำค่ะ
อันนี้ต้น5 ปีเหรอ
5ค่ะ5 ปีแล้ว
ไอ้กำลังออกมาเล็กๆนี่ก็มีอีก
มีค่ะ อันนี้น่าจะรุ่นหลัง
รุ่น2
รุ่น2รุ่น3ได้ไหมคะไม่ใช่เห็นไหมคะ อันนี้กำลังออก ติดคือติดทั้งแนวเลย ไม่ได้ติดว่าอะอย่างเมื่อก่อนอาจจะติดตรงนี้หน่อมนึงตรงนั้นหย่อมนึงแต่เนี่ยคือติดเป็นราวเลย เยอะมากติดแบบอ๋อตัวนี้ก็ดอกเยอะค่ะ ต้นนี้ก็ออกทุกกิ่ง
เดินไป2 ก้าวก็
อ่ะ
มีแต่ต้นมีดอกมีลูกแล้ว
มีดอกใช่เป็นทุกต้น
มันอยู่ในขนาดไหนเนี่ยถ้าเรียกขนาดมันเนี่ย
ดอกกำลังบานไหมฮะ
กำลังบานค่ะ
ระยะนี้กำลังดอกบานเนาะ
ใช่
โอ้ยทำไมมันไอ้พวงนี้จะเอากี่ต้นกี่ลูกนี่
เอากี่ลูก
<laughs>
<laughs> นี่ค่ะ นี่ก็กำลังบาน ข้างบนก็มีนะคะ
โอ้ยจะชนหัวแล้ว
แต่ปีเนี้ย ต้นน้อยๆที่เราคิดว่ามันไม่ออกอย่างต้นนั้นหนูก็คิดว่ามันไม่ออกพอวันที่หนูขึ้นมามันยังไม่ออก
อืม
แต่วันเนี้ย มันออกแล้ว เพราะหนูก็ไม่ค่อยได้ขึ้นนะเอามาช่วยแม่ปัดดอกเอ้ามันออกเยอะแล้ว
เออ
ตรงนี้ก็ดอกบาน ดอกใหญ่ เป็นแบบนี้ทุกต้นค่ะใช้แค่คู่นี้คู่เดียวเลย
ปกติผมยังนึกในใจอยู่นะว่า
ค่ะ
ต้องใช้ผสมกับพวกสารที่เขาเรียกสารไอ้ ลาดสารนั่นหรือเปล่า
อ๋อสวนหนูไม่ได้ใช้ค่ะ
เหรอ
สวนหนูใช้คู่นี้ค่ะ มีทุกต้นค่ะหนูพาดูทุกต้นก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าโกหกต้นนี้ก็เป็น ดอกบาน ต้นนี้ก็มีค่ะ
หลังจากใช้แมกม่ากับลาวาและผสมยาฆ่าแมลงมันให้ผลผลิตทุกต้นเลย
ให้ค่ะให้ทุกต้น
3 ปีขึ้นไปเนี่ยคือติดลูก
3ปีขึ้นไป3 ปี 3 ปีติดแล้วค่ะ
ครับ
ส่วนต้นที่เราคิดว่า5 ปี6 ปีคืออันนั้นเหมือนเขาต้นแข็งแรงแล้วเนาะคือสะสมอาหารไว้เยอะแล้วเขาก็จะมีเยอะมากมีทุกกิ่งกิ่งคือแบบอย่างที่บอกเลยค่ะต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ มันจะเป็นกระปุกใหญ่ๆเลยนะ
โอ้
ใหญ่
เป็นช่อใหญ่ๆเลยเนาะ
ใช่ช่อใหญ่ๆเลยแล้วก็ ติดทั้งทุกกิ่งอะค่ะคือบางกิ่งอะอย่างนั้นก็เพิ่งออก
คือไม่เว้นที่ว่างให้เลย
ไม่เว้น ไม่เว้นที่ว่างเลย
โอ้ เท่ากับว่าตอนทำใบสะสมอาหารเนี่ยแสดงว่ามันสะสมอาหารได้ดีมาก
ได้ดีมาก
ตอนออกดอกมันเลยติดดอกดีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเขาสมบูรณ์เนาะ
ครับ
ใบแข็งแรงต้นสมบูรณ์
โหเป็นพวง
มาดูต้นนี้ต่อก็ได้ พวงใหญ่ไหมคะ
พวงใหญ่
พวงใหญ่ช่วงนี้ก็พวงใหญ่ ช่อใหญ่ๆ พาไปดูต้นที่มีลูกแล้วนะคะดู ผลผลิตจากคู่นี้ระหว่างเดินไปชมต้นที่มีลูกเราก็ชมดอกแต่ละต้นไปด้วยนะคะ
ชมดอกไปก่อน
ก่อนถึงต้นมีลูกนี่ นำเสนอ
อันนี้รุ่นเล็ก
รุ่นเล็กค่ะ ทุกกิ่งจริงๆ นี่
โอ้โหซุปเปอร์จิ๋ว
แมกมานี่ยังเพิ่งมีอีกนี่ ติดทุกกิ่ง ติดทุกกิ่งจริงๆพอแมกม่าลาวานี่เลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูลูกต้นนี้ก่อน แต่ลูกสวยนะ
โอ้ยทรงสวย
ทรงสวยดอกก็ยังเยอะอยู่
อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
กระดุม
กระดุมเริ่มออกดอกติดลูกแล้ว
ไม่เป็นหนามจีบนะดูทรงแล้วมันสวย
ไม่สวยสวยไหมคะ
ทรงสวยมากนี่ก็สลัดหางแย้จะสลัดหางแย้แล้ว
สวย ใช่ เห็นไหมเนี่ยกิ่งนี้ยังมีออกอยู่เลยเนี่ย นี่เลย ดอกสวยเป็นช่อใหญ่ สมบูรณ์ไม่มีหนอนกินค่ะ
ดอกสะอาดนะมาก
ดอกสะอาด เอาเป็นว่าเราฉีดแค่2 ครั้งเนาะเราไม่ต้องฉีดบ่อยด้วยนะถึงแม้เราไม่ได้ทำสารฉีดแค่2
เหรอ
ครั้งแล้วมันก็เนี่ยได้แบบนี้เลย
อืม
ยิ่งบวกกับอากาศเย็นๆนะนี่ค่ะดอก เต็มไหมคะเต็มทุกกิ่ง
โอ้โห
ต้องเข้าใต้ต้น เต็มทุกกิ่งจริงๆค่ะ น่าเลยน่ะ เห็นไหมอ่ะ
โอ้หมดหัวนี่อีก
แบบนี้ใช่ไหมที่มันติดเยอะๆอย่างนี้คือเป็นที่ต้องการของเจ้าของสวนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอาจริงๆถ้าเราไม่ได้คู่นี้มาช่วยเราก็ไม่รู้จะไปใช้ ตัวไหนเนาะตั้งแต่ที่เราลองใช้ครั้งแรก จากที่สวนเราโทรมใบขาดหนอนกินใช้ตัวนี้ผสมกับยาฆ่าแมลงผสมคู่นี้ไม่ใช่ว่าต้องฉีดบ่อยด้วยนะถ้าเราเห็นว่าหนอนมีเยอะเราก็ฉีดสัก15 วันช่วงนี้บางทีก็20 วันเนาะประทับใจในคุณภาพของเขาก่อนที่จะมีดอกใช้2ตัวนี้สะสมอาหารทางใบพอใบเราสมบูรณ์ เราก็จะได้ผลผลิตอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะหลังจากที่เราใช้แมกม่าลาวานะคะปีนี้เราเห็นเลยค่ะว่าดอกดกติดทุกกิ่งติดทุกต้นค่ะจากต้นที่เสื่อมโทรม จากใบหงิกหงิกงองอใบขาดณปัจจุบันนี้เราก็อยากจะบอกว่า ใบสวย ได้ดอกเยอะ เต็มทุกต้นค่ะ ส่วนนี้ใช้คู่นี้ค่ะ ถ้าใครอยากให้ดอกติดดีใบสะสมอาหารดีแนะนำให้ใช้คู่นี้เลยค่ะแมกม่าลาวาค่ะ